สวัสดีครับผมเป็นใครผมชื่อ kim นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการ์ตูนที่ผมแต่งขึ้นเองนะครับ ใน part ที่อะไรวะ ที่ 5นะครับอ๋อใช่ที่ 5นะมาเลย ครับมาเริ่มกันเลยต่อนะครับ ทำไมแทงไม่เข้าถ้าเสียพูดก็ข้าเป็นหินไงพี่สาวพูด ตบหน้าแหงแม่งเลย เป็นไงบ้างเจ็บสิถามได้ถ้าเสียพูด หมัดเราหมัดแรงอยู่แล้วแต่ดันมาเป็นหินก็เจ็บสองเท่าละสิ แค่นี้ยังเบาๆอยู่ปีศาจหินพูดถ้าจะตกใจไป อะไรนะ เนี่ยต้องใช้พลังที่เสียแล้วถ้าจะพูด จงพัฒนาของกายา ตึกมันไม่หมดเลยง่า อะไรกัน เจ้าก็เก่งนี่แต่คงไปไม่รอดแล้วล่ะหาปีศาจหินหาอะไร ดาบไฟนรกหาปีศาจหินหา ตุ้ม น้อยเนี่ย เฮียต้องหายไปจากโลกนี้เสียพูด ย่าที่รักปล่อยมันไปเถอะ มินาตะพูดก็ได้พี่จะปล่อยมันไปเสียพูด ถ้าแกมาที่นี่อีกข้าจะฆ่าแกครับปีศาจหินพูดผมจะไม่มาที่นี่เลยครับ วิ่งหนีหายปุดตุบเร็ว น่ากลัวปีศาจหินพูด ใครจะละ หน้าภูเขาปีศาจ ท่านปีศาจหินพูด แกทำงานพลาดแล้วยังมาให้ข้าเห็นอีกปีศาจ ไฟพูด ผมขอเกิดอีกครั้งครับปีศาจหินพูดไม่มีโอกาสที่เจ้าเป็นครั้งที่สองหรอกปีศาจไฟพูดฮะปีศาจหินหาเลย ไฟคิดเท่าฝันแม่ง โกเลมไปจัดการมันซะปีศาจไฟพูดครับท่านโกเลม พูดผมจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง พวกเจ้า ต้องตายโกเลมพูดวันต่อมาสิโต what the fuck ตูมเอาอีกแล้วให้กูพักสักวันไม่ได้หรือเสียพูด พักสักวันก็ได้ไม่ได้นะที่รักดาพูด เดี๋ยวบ้านเมือง ก็ล่มหรอก ก็ได้เธอเสียพูดเกะออกมานะเสียโกเลมพูดข้ามาแล้วเธอเสียพูดนี่คือสำหรับโกเลมครับว่าเทียบเนี่ย อ๋อก็จะจบจากกันไปอีกแล้วจะจบแล้วครับ เสียงนะ ยอดเสียบอกแล้วก็ทิ้งแทงแทง แทง เก่งอยู่จะให้ข้าสู้มาเธอเสียพูด ตะกุกตุกกระตุก เข็มยักษ์โจออกมาโกเลมพูด หาเธอหาเลยตายนี่เรางานนี้ตายซักโกเลมพูด จริงสิเรายังมีเจ้านั่นอยู่ข้าเสียพูด ทุบนาดาบของข้า แทงไม่เข้า ไม่จริงโกเลมพูดมีแค่นี้เองหรือถ้าเสียพูด โกเลมโกรธไฟ งั้นเจอนี่โอ้ยครับงั้นเจอนี่เดี๋ยวระเบิดเข็มย่อ ย่อ ใจอยู่เลยโกเลมพูด ถ้าเสียตกใจหาอะไร วัดฟักกะตู เอือแตกกระจาย ข้าจะตัดหัวเจ้าโกเลมพูด เดี๋ยวก็เอาไปให้ท่านปีศาจไฟมาได้แค่นี้เองเพื่อจะพูด เดี๋ยวระเบิดแรงสูงไม่ได้ตัดพูดไม่เอาอะไรตุ้ม หน้าสุดท้ายแล้วครับ ใครเป็นคนทำกันโกเลมพูดฉันเองไม่ตัดพูดแกต้องตาย ดาวตก ชาตุ้ม นะครับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็จากกันแล้วนะครับบ๊ายบาย